โลคีงตืดตืดตืด เฮ้ยอะไรโป่ง เฮ้ยจะ8 โมงแล้วไปอาบน้ำดีกว่า เดี๋ยวสายเอา โอ้ my god ฉันจะสายทุกวันไม่ได้นะ เข้าห้องน้ำได้แต่ละที เอ้ยไปสายแน่เลย เอาเป็นว่าแปรงฟันอย่างเดียวก็แล้วกัน แปรงฟันเสร็จแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ยจะไม่สาย เอืออี มาสายไม่เป็นไรหรอกเพราะฉันมีฉายา ฉายาจะเป็นยังไงไปดูกัน ไปดูกัน โอเคแต่งตัวเสร็จแล้วไปดีกว่าไม่ต้องเอากระเป๋าไปหรอกเพราะว่าวันนี้มีเรียน แค่ครึ่งวันน่ะจะเอากระเป๋าไปทำไมมีเรียนแค่ครึ่งวันเอง คนอื่นน่ะเรียนจนถึงเย็นแต่เราอะได้คิวพิเศษเพราะเราเป็นลูกรักโรงเรียนไงล่ะ เปล่าไม่มีอะไร นี่ยายเชอรี่แกมาแล้วเหรอ มาแล้ว มาเอ้ยทำไมไม่เอากระเป๋ามา เป็นเรื่องปกติอุ้ยมันมาแล้วว่าเชอรี่โอ้โหเชอรี่ประจำเลยเอากระเป๋ามา พูดอะไรของมันวะ เชอรี่มานั่งข้างผมสิเชอรี่มานั่งข้างฉันสิ ซึ่งสวัสดีค่ะฉันชื่อเชอรี่ อายุ18 ปี ฉันเป็นคนที่โด่งดังและเป็นยูทูบเบอร์แต่จะมีฉายาอยู่ก็คือฉายามาสายการบ้านก็ทำเสร็จทุกวัน แต่ฉันได้รับการงานพิเศษ นั่นก็คือ ได้เรียนแค่ครึ่งวัน เพราะฉันเป็นยูทูบเบอร์ที่ไม่มีใครเอาหน้ามาสู้ได้ ไม่ว่าคุณครูผอ. หรือใครก็ตามแม้กระทั่งนายกรัฐมนตรี ก็ยังเอาฉันไม่อยู่ เพราะฉันเป็นคนสวยจ้าหยอกๆเพราะฉันเป็นคนรวยระดับในประเทศนี้เอ้ยในเมืองนี้ ไม่มีใครเอาหน้าสู้ฉันได้ ถึงแม้ฉันจะมีฉายา ฉันก็ไม่โกรธนะ ฉันอนุญาตให้เพื่อนตั้งฉายาฉันได้แต่ หลายคนก็ ไม่ได้ถือสาอะไรมากนะ แต่หนุ่มๆก็ชอบเข้าหาฉันแหละเป็นประจำ ฉันก็ไม่ได้คิดอะไรนะ เพราะว่าฉันก็เป็นแบบนี้ประจำ โอ้ นี่เชอรี่มานั่งข้างฉันสิ เชอรี่ครับมานั่งครับผมสิ เชอรี่มานั่งข้างฉันสิ เชอรี่ เชอรี่เชอรี่จะคอจะแตกแล้วเชอรี่มานั่งข้างฉันสิ อะไรกันเนี่ย พี่เชอรี่นี่ว่า เชอรี่ทำไมเธอถึงมานั่งตรงนี้ล่ะ นี่แกสมองเสื่อมแล้วเหรอ ฉันนั่งตรงนี้มาตั้ง นานแล้วไม่ใช่เหรอแก พี่เชอรี่ใช่ไหมคะ ขอลายเซ็นหน่อยค่ะพี่ พี่หนูขอลายเซ็นหน่อยค่ะพี่ ใครเรียกเขาให้จะรู้วะเนี่ย โอเคเดี๋ยวฉันมานะ เดี๋ยวฉันไปตามครูให้ก่อน โอเคเชอรี่ แต่หลายคนก็อาจไม่รู้ว่า ฉันมีแฟนมาแล้วก่อนหนึ่งคน จะเล่าให้ฟังนะ ว่าฉันเนี่ยมีแฟนมาแล้ว พี่เชอรี่นี่นะ เฮ้ยขัดตอน ฉันมีแฟนมาแล้วคนหนึ่งซึ่งเขาคบซ้อน เขามาคบฉันเพราะว่า เอาเงิน มันหลอกเอาเงินฉันไป1,000ฉันก็ยังไม่รู้ตัว แต่ฉันเพิ่งมารู้เมื่อต้นเดือนนี่แหละ ฉันเลยโกรธแค้นมันมาก ฉันเลยแจ้งตำรวจ แล้วมันก็โดนจับไปที่เรียบร้อย เดี๋ยวมาเล่าให้ต่อนะคะทุกคน คุณครูคะ มาสอนหน่อยค่ะ เดี๋ยวครูไปสอนนะ รออีกสักแป๊บหนึ่ง โอเคค่ะ รอก่อน หุย หนูเชอรี่ใช่ไหมเนี่ย ครูขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมตอนเย็น ได้ค่ะ ไม่ว่าใครต่อใครก็จะมาชอบฉัน ฉันจะบอกสาเหตุนะที่มันโดนจับ ก็เพราะสาเหตุนั่นแหละ ทำไมฉันถึงจับเข้าคุก เพราะว่าฉันมีชื่อเสียงโด่งดัง ไม่มีใครจะมาเอาหน้าจะมาจับฉันได้ ส่วนเขา ฉันเลยตัดสินใจ จะไม่คบหาใคร จะคบหาใคร ก็จะดูคนดีๆ ไม่เพ้อเจ้อ ระแวง เหม่อหาฟ้าดิน จะไม่เลือกคบใครที่ตัดหน้าฉันแบบคนนั้นอีก ฉันได้คิดแล้วคิดอีก ว่าจะทำยังไง ที่จะได้หาผู้ชายดีๆได้และมาคุ้มครอง เราเป็นนักเรียนต่างเมือง ก็แบบนี้เนี่ยแหละ ครูบอกว่าให้ใส่ชุดธรรมดาไปเรียนก่อน สวัสดีครับ ผมชื่อมา ซึ่งผมเคยอยู่โรงเรียนไฮโซมาก่อน แต่โดนผู้สาวรุมจีบ ผมเคยมีแฟนมาแล้วเหมือนกัน แต่แฟนคนนั้น ไม่ได้รักผม ผมเลยตัดสินใจเลิกกับเขาแล้วผมจะมาหาแฟนใหม่ที่นี่ ซึ่ง เขาบอกว่าโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนโด่งดังและมีคนดังอยู่ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคนนั้นนั่นคือใคร งั้นไปดูกันเลยค่ะ เนี่ยนะโรงเรียนไฮโซ โซตรงไหน รูปอย่างกะ โรงเรียนเก่าๆโรงเรียนนึงอะ ฉันก็ไม่รู้หรอกนะว่า ทำไมพ่อกับแม่ฉัน ฮะ อ๋อฉันดูชื่อผิดนี่เอง ไปเรียนดีกว่า เฮ้ยโรงเรียนนี้ก็โรงเรียนไม้เดิมๆจะถล่มมา จะถล่มก็ไม่ถล่มม.1 ไม่ใช่ม.1 สิมหาลัย อ้าวนี่คนใหม่มาใช่ไหมชื่ออะไรนะ ผมก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกันครับ ผมชื่อโมเวียนะครับ ชื่ออาจจะไม่คล้ายกับตอนที่บอกไว้เมื่อกี้นะคะทุกคนเพราะว่าเราจำชื่อไม่ได้อเมริกันแคทแคท สวัสดีครับ ผมชื่อนาเฟีย อายุ 17 ปีครับ ผมมาจากโรงเรียนไฮโซครับแต่ผมโดน คน สาวจีบครับ ผมก็เลยตัดสินใจมาอยู่ที่นี่แล้วก็จะมาหาแฟนนะครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม โอ้ ทำไมผู้หญิงหัวแดงที่นั่ง ข้างๆยายหัวน้ำตาล หล่อจังวะเฮ้ยไม่ใช่ สวยจังวะ โคตรสวยเลยเนี่ยสาวของฉันในอดีตเนี่ย เตรียมสวมไม่ใช่อะไร เห็นไก่ทอดน่ะสิอี หยอกๆทุกคนโอเคมาเริ่มกันเลย เนี่ยแหละคือผู้สาวของฉัน คุณครูคะทำไมถึงเขาถึงใส่ชุด ธรรมดาจังเลยแต่ใส่ชุดพละมาทำไม อ๋อพอดีว่าผมยังไม่มีชุดที่นี่ครับมีแค่ชุดพละครับ อ๋อเชิญนั่งได้เลย สวัสดีนะครับ มีอะไรก็มาบอกกันได้นะครับ ไม่มีอะไรหรอก ทำไมเขาหยิ่งจังวะ หรือว่าจะเป็นคนดังวะ ไม่น่าใช่มั้งเรียนหนังสือดีกว่า แดดมันซึ่งจ้าเกินนะเนี่ย ว่าแต่เมื่อกี้คือเด็กใหม่เหรอเขาชื่อว่าอะไรนะ โซเฟียเหรอ มาเฟีย ชื่ออะไรวะ อ๋อไม่เป็นไรช่างมันเถอะ หวังว่าเขาน่าจะไปเปลี่ยนชื่อสักวันนะฉันจำยากยากแม้กระทั่งคนตั้งชื่อยังจำยากเลย เอานั่งใจเรียนนะทุกคน Come on come on อ้าวเด็กหญิงเชอรี่กลับได้เลยครับ ขอบคุณค่ะจะไปทำ YouTube ต่อก็ไปทำเลยนะจ๊ะสาวน้อย ทำไมกูว่ามันแปลกๆวะ เอานี่เดินชนครูทำไมคะขอโทษค่ะ ทำไมเด็กใหม่มัน ได้เปรียบจังอะ ฉันเป็นโรงเรียนฉันเป็นคนดัง มันพูดไม่มีมารยาทเลยอะแต่ไม่เป็นไรหรอก นี่เชอรี่มาหาฉันหน่อยสิเชอรี่ เชอรี่มาหาหน่อยฉันม่วงไง มะม่วงอะ มีอะไรมะม่วง ฉันขอไปนอนค้างบ้านแกได้ไหมอะแล้วก็อยากมีอะไรจะบอกด้วยอะ มีอะไรเหรอ แกเห็น เด็กใหม่ไหมอะ เห็นสิทำไม เด็กใหม่โคตรหล่อ หล่อหล่อเหลาเกาหลีเขาบอกว่าจะมาหาแฟนเขาต้องชอบฉันแน่เพราะว่าเขาบอกว่าเขาเล็งไว้แล้วว่า อ้ายมันต้องเป็นฉันแน่ๆเลย แกอย่ามโนไปเอง ไม่ได้ไม่ โอ้เชอรี่สวัสดีครับ ฉันก็งงเหมือนกันว่าทำไมผอ.ต้องสวัสดีฉันด้วยก็แกเป็นคนดังไงแกเป็นเศรษฐีมหารวยรวย รวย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 ลิ้นกระดก เอาไหม นี่แกฉันว่าแกอะรวยเกินต้านนะแกควรไปซื้อบ้านใหม่แบบไม่เอาบ้านกระจอกกระจอกอะ ความจริงบ้านหลังนั้นไม่ใช่บ้านฉันหรอกนะ บ้านใครอะ เป็นบ้านที่ฉันซื้อไว้ไงล่ะ ฉันนานๆทีฉันจะกลับไปอยู่ที่คฤหาสน์นั่นนะ หรอ ไม่ต้องกระดกลิ้นขนาดนั้นก็ได้ อ๋อจ้าอ๋อจ้า นี่แกฉันอยากจะบอกเลยนะ ว่าอะไรมันม่วง เอ้ยว่าอะไรมะม่วง ทำไมแกถึงต้องมาอยู่บ้านแบบโทรมแบบนี้ด้วยอ่ะ เพราะว่ามันมีคุณค่ากับฉันไง คุณค่ายังไงอ่ะ แกก็หน้าตาดี เป็นมหาเศรษฐีที่หนึ่ง เพราะว่า ฉันสร้างมันไม่หลอกฉัน ฮะ ฉันเพิ่งรู้ว่าแกนิสัยแบบนี้นะเนี่ย วิเบาๆหน่อย ที่ฉันต้องสร้างมาแบบนี้เพราะว่า ฉันไม่อยากให้ใครรู้ตัวตนของฉันไงล่ะ เพราะฉันเคยโดนมาแล้ว โดนผู้ชายหลอกแล้วหลอก เอ้ยหลอกแล้วหลอกเล่า เพราะเขาเห็นในความรวยของฉัน เขาก็เลยจะมาหลอกเอาเงินไงล่ะ ฉันก็เลยอยากหลอกมันบ้าง และเนี่ย ไอเด็กใหม่คนนั้นอะ มันก็คือแฟนเก่าฉันเอง ฮะ แฟน เก่า แกเหรอ นั่นแหละมาหลอกเอาตังค์ฉันไปด้วยนะ ฉันว่าฉันไม่คบเขาดีกว่า ฉันจะไปคบเอาหน้าเว้ย ฉันจะคบ มัน แล้วฉัน จะมาหากลับมาที่หลัง ด้วยการหลอกเอาเงินมัน หลอกเอาเงินมัน หลอกเอาเงินมัน ฮะ แกจะหลอกเอาเงินมันเหรอ พันล้านชาติพันล้านปีฉันเพิ่งเห็นแกทำชั่ว จูจูไว้ดิจูจูอย่าให้ใครรู้ รู้กันแค่นี้ แล้วแกจะทำจริงเหรอ ทำไม่ทำไม่รู้ แต่มันเคยหลอกเอาเงินฉันไป150,000ฉันจะเอาเงินคืนมา ทั้งหมด100,000 บาท100,000 บาท โอเค แล้วจะว่าอะไรไหม ถ้าฉันอยากร่วมมือกับแก ไม่ว่าอะไรเลย ไม่ว่า ไม่ว่าเลย ไม่ว่า ตอบด้วยความเต็มใจสิม่วง เราจะได้ทำแผนชั่วร้ายที่มันเคยหลอกเอาเงินกับเพื่อนรัก แก ไป ฮะฮะ เสียงแกน่ากลัว ไม่ต้องกลัวหรอกนะ มีเชอรี่อย่างฉันทั้งคน แกเลิกก่อน อ๋อโอเคโอเค งั้นฉันจะพาแกไปเลี้ยงข้าวปลอบใจแล้วกัน โอเค ถ้าแกพาฉันไปเลี้ยงข้าวฉันก็ไม่มีปัญหา ต้องอย่างนี้สิมะม่วงเพื่อนรัก ฉันนี่โชคดีจริงๆเลยนะ ที่แบบมีเพื่อนแบบ โด่งดังอย่างแกเนี่ย พันล้านปีฉันเพิ่งเคยเห็น แกทำชั่ว แกอย่าเน้นย้ำคำว่าชั่ว เดี๋ยวคนอื่นมองมันจะไม่ดี มันจะไม่ดี โอเค ไม่ทำชั่วแน่นอน หา หนึ่งวันต่อมา จะเป็นยังไงเรื่องราวจะเป็นยังไง โปรดติดตามด้วยนะ โปรดติดตามตอนต่อไปด้วยนะทุกคน บ๊ายบาย